ที่จังหวัดยโสธรบรรยากาศของการหาเสียงผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรมีการเดินหาเสียงพบปะกับพี่น้องประชาชน และการติดตั้งป้ายหาเสียงตามพื้นที่ต่างๆ ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดได้กำหนด โดยนายวีรวัฒน์ ภักตรนิกร ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรหมายเลขสองก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายของกลุ่มผู้สมัคร ว่าจะเน้นการสร้างงานต่อก่องานใหม่ หากกลับเข้ามาก็สามารถทำงานตามนโยบายได้ทันที อาทิด้านของการสาธารณูปโภค ประเพณีและวัฒนธรรม เพราะด้วยประสบการณ์มากที่สุด และก็ยังมีความพร้อมทั้งจิตใจ ร่างกายและแนวคิด ซึ่งมั่นใจว่าเทศบาลเมืองจะได้รับการแก้ไขปัญหาในทุกด้านอย่างแน่นอน
はい、いらっしゃいいらっしゃい。はい。一玉たったのひゃくえん。持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดี